เดี๋ยวเราจะนำเขาออกจากกระถางก่อนนะคะ กล้องอาจจะโยกเยกไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ก่อน ได้แล้วค่ะ นี่ เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ มีรากนะคะ เดี๋ยวเรามารื้อกระถางกัน เรารื้อเขาออกมาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่เขาจะมีหน่อแบบนี้นะคะ เราเอาไปปลูกได้ตัวที่เป็นหน่อ นี่ค่ะ เขาจะมีหน่อแบบนี้นะคะ มีไข่ออกมาแบบนี้นะคะ อ๋อ ไม่ตรงกล้อง <laughs> มีไข่แบบนี้นะคะ เราก็เก็บไข่เขาไว้ค่ะ เก็บไข่เอาไว้ไปเพาะ เขาจะมีโคนลำต้นแบบนี้นะคะ นี่เขามีไข่ตรงนี้ด้วยค่ะ เห็นไหมคะ เขามีไข่ ไข่ของเขาเราก็สามารถนำไปเพาะได้ เราเก็บรวมกันไว้ก่อน เราก็รื้อดูนะคะ รื้อรากดู ดูไข่เขา ดูไข่เขานะคะ ส่วนรากตรงนี้นะคะ มันยาวนะคะ เราก็ตัดออกไปก่อนนะคะ เราสามารถตัดออกมาก่อนแบบนี้ได้ มันยาวเกะกะเกินไปนะคะ เราก็ตัดเขาออกมา เดี๋ยวเราเลาะกาบของต้นแม่ออกก่อนนะคะ เขายังให้ไข่น้อยอยู่นะคะ เนื่องจากอายุของเขาอาจจะยังไม่โตมากนะคะ เขาก็ยังให้ไข่น้อย ไข่เขามีไม่กี่ใบเองค่ะ ที่เรารื้อออกมาเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วแบบนี้นะคะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ เง่าของเขานะคะ ลำต้นนะคะ เขาจะมีลำต้นอยู่ใต้ดินนะคะ เราจะเรียกว่าเง่านะคะ เราจะขยายพันธุ์ด้วยการ ใช้เง่าของเขานะคะ ขยายพันธุ์ แล้วก็ต้นแม่เดี๋ยวเราจะเอาไปชำไว้เหมือนเดิมนะคะ วิธีการก็คือเราก็ เหลือรากไว้กับต้นแม่แบบนี้นะคะ เหลือรากไว้ กับต้นแม่นะคะ ให้เขาได้หาอาหารต่อนะคะ เราก็ทำการตัดนะคะ ตัดเขาก่อน ตัดให้ขาดภายในครั้งเดียวนะคะ นี่ต้นแม่เขาก็จะยังมีรากอยู่แบบนี้นะคะ ต้นแม่มีรากแบบนี้เราก็สามารถนำไปเพาะ ขยายไว้ได้เหมือนเดิมนะคะ เราก็ใช้ดินเก่าเขาก็ได้ค่ะ ดินเก่าเขามีความร่วนซุยระบายน้ำได้ดีนะคะ เราก็เก็บนี่ เดี๋ยวเราปลูกต้นแม่เขาก่อนนะคะ เราก็วางเขาลงไปตรงนี้เลยนะคะ จัดรากให้เขา ไปรอบๆนะคะ จัดรากให้เขาตั้งให้ตรงนะคะ แล้วก็ใส่ดินเข้าไปนะคะ ใส่ดินเข้าไปแล้วก็กดให้เขาแน่น แต่ว่าไม่ต้องแน่นมากนะคะ กดให้แน่นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำนะคะ รดน้ำแล้วเอาไปตั้งไว้ในร่มนะคะ ประมาณ1อาทิตย์ ดูลักษณะใบของเขานะคะ ถ้าว่า ผ่านไป1อาทิตย์แล้วเขาสามารถตั้งใบของเขาได้เองนะคะ เราก็เอาเขาออกมาไว้ในแดดในร่มรำไรนะคะ เขาเลี้ยงเขาในร่มรำไรนะคะ แบบนี้นะคะ ต้นแม่เสร็จไปแล้วนะคะ นี่เราชำไว้ เราชำต้นแม่ไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ส่วนไข่ของเขานะคะ จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ มีหน่อแทงออกมาแล้วค่ะ เราสามารถนำไปฝังดินไว้นะคะ ฝังดินไว้แล้วก็ตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ หน่อตรงนี้เขาก็จะ ขึ้นมาเป็นยอดเป็นใบนะคะ ตัวนี้ไข่ตัวนี้ก็คือใหญ่มากสมบูรณ์มากนะคะ สามารถงอกเป็นต้นว่านแก้วสารพัดนึกได้แบบอย่างดีเลยค่ะ หน่อตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็คืองอกออกมาแล้วเราก็เอาไปฝังดินไว้นะคะ ฝังดินไว้ตั้งลำต้นเขาให้ตรงแบบนี้นะคะ เวลาเขาแตกใบขึ้นมาใหม่แตกกอนะคะ เขาจะได้ทรงสวยนะคะ ส่วนวันนี้ที่เราจะมาทำก็คือเราจะมาขยายพันธุ์ด้วย ลำต้นของเขานะคะ ที่เรียกว่าเหง้านะคะ ที่อยู่ใต้ดินนะคะ ตัวนี้ตัวเหง้าเขาเนี่ยนะคะ ถ้ามีอายุที่ เยอะแล้วนะคะ เขาจะมี ขนาดใหญ่และยาวขึ้นกว่านี้อีกนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวล้างให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะเหง้าของเขาก็คล้ายๆหัวข่าเหมือนกันนะคะ เนี่ยลักษณะคล้ายๆหัวข่า เนื้อข้างในเขาก็จะแน่นๆแบบนี้นะคะ เนื้อข้างในเขาจะแน่นๆ แล้วรอบๆตรงนี้ก็จะมีเป็นข้อนะคะ เป็นข้อเหมือน เอาไว้สำหรับการงอกของตานะคะ นี่จะมีตาแบบนี้นะคะ มีตาเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการ เพาะด้วยแบบนี้นะคะ เราสามารถหั่นเป็นชิ้นนะคะ เป็นแว่นตามข้อแบบนี้นะคะ หั่นเป็นแว่นตามข้อเลยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปเพาะนะคะ ให้ได้จำนวนเยอะๆ เพราะว่าเรารื้อออกมาแล้วไข่เขาอะค่ะ ได้จำนวนน้อยนะคะ เราก็เห็นเขามีลำต้นแล้วนะคะ มีเง่าแบบนี้เราก็เลยจะเอาเง่าเข้ามาขยายพันธุ์ด้วยค่ะ นี่วิธีหั่นนะคะ หั่นครั้งเดียวให้ขาดไปเลยนะคะ หั่นให้ได้ข้อนะคะ 1ข้อ แบบนี้ค่ะ หั่นเป็นข้อไว้แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เขา1ข้อนี้เขาก็จะมีตรงที่เหลือไว้ให้เขามี ตาออกแบบนี้นะคะ เราหั่นไปเลยค่ะ เราหั่นออกมาแล้วจะได้แบบนี้นะคะ หั่นออกมาได้เป็นแว่นเป็นข้อแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ที่เป็นรากยาวๆนี้เราตัดไปเลยค่ะ เดี๋ยวเขางอกขึ้นมาใหม่นะคะ ตรงนี้นะคะ อ๋อ จะหลุดเฟรมแล้ว เราใช้กรรไกรตัดออกไปเลยนะคะ รากเขาจะได้มาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าได้แบบนี้แล้วเราก็จะเอาไป ฝังดินกลบไว้นะคะ โอ้โอ้โอ้เหมียวเหมียว ลุกลุก นี่ค่ะ เราจะเอานำไปฝังดินไว้นะคะ เพาะขยาย